จ้าได้เลยจ้ะ เดี๋ยวกี่ชุดคะ เดี๋ยวนะอ้าวให้ลูกสวยรวยทรัพย์นะ นี่นะ โมทนาบุญนะคะขอบคุณค่ะสาธุสาธุ
สวัสดีทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปล่องเรือข้ามฟากไปไหว้พระสมุทรเจดีย์กันท่าเรือมันอยู่ในตลาดปากน้ำตลาดปากน้ำเขาก็จะขายพวกอาหารทะเลสดๆนะมีทั้งของแห้งและของสดกุ้งหอยปูปลาคือถูกมากเป็นแหล่งขายอาหารทะเลสดเลย ที่ต้องเดินผ่านตลาดตรงนี้เพราะว่าเราเข้าผิดทางแต้ว <laughs> ท่าเรือมันอยู่อีกซอยหนึ่งแล้วเราไม่ได้มานานเราก็จำไม่ได้พอจอดรถได้เราก็เลยเดินตามหาท่าเรือ ก็ไม่เป็นไรถือซะว่าเดินชมบรรยากาศตลาดสดไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากนะของแห้งปลาหมึกแห้งสิ่งของฝากต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาซื้อเราไปไหว้พระกันก่อน เราซื้อตั๋วมาแล้วนะคนละ6 บาท บรรยากาศยามเย็นคือแสงดีมากคือไม่ได้ร้อนมากบรรยากาศกำลังดีเลย ตามประวัติกล่าวว่าพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการแห่งนี้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2362 ในสมัยรัชกาลที่2นั่นเอง ทรงสร้างพระมหาเจดีย์ขึ้นที่เกาะกลางน้ำและพระราชทานนามว่าพระสมุทรเจดีย์แต่ยังไม่ทันเสร็จก็สิ้นรัชกาลเสียก่อน ต่อมารัชกาลที่3ก็ทรงโปรดเกล้าให้สร้างต่อเป็นพระเจดีย์สูง 20 เมตรจนสร้างเสร็จสมบูรณ์ ตรงหอสูงๆที่เราเห็นนั้นก็จะเป็นหอชมเมืองของจังหวัดสมุทรปราการนะ กลางคืนเขาก็จะเปิดไฟสวยเลย
เดี๋ยวนะอ้าวให้ลูกสวยรวยทรัพย์นะ นี่นะ โมทนาบุญนะคะ ขอบคุณค่ะสาธุสาธุ
วัดพระสมุทรเจดีย์หรือพระเจดีย์กลางน้ำ แต่เดิมพระเจดีย์นี้ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ท้ายป้อมผีเสื้อสมุทร ต่อมาตลิ่งฝั่งขวาของแม่น้ำตื้นเขิน งอกออกมาเชื่อมติดกับเกาะอันเป็นที่ตั้งพระเจดีย์ ปัจจุบันจึงไม่มีสภาพเป็นเกาะอีกต่อไป วัดพระสมุทรเจดีย์ปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมือง สิ่งที่โดดเด่นคือองค์เจดีย์สีขาว ที่ปลายยอดคาดด้วยผ้าสีแดง ตัดกับสีขาวผู้คนจึงเรียกติดปากว่า พระเจดีย์กลางน้ำ เนื่องจากเดิมบริเวณที่ก่อสร้างพระสมุทรเป็นเกาะที่มีน้ำล้อมรอบนั่นเอง ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระปางห้ามสมุทรและพระปฏิมาชัยวัฒน์เป็นพระพุทธรูปประจำวิหาร และในทุกๆปีเมืองสมุทรปราการจะเฉลิมฉลององค์พระสมุทรเจดีย์ โดยจะมีการเชิญผ้าแดงผืนใหญ่ตั้งบนบุษบกแห่รอบเมือง และล่องแม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงอำเภอพระประแดง แล้วแห่กลับมาทำพิธีทักษิณาวัตรและนำผ้าห่มองค์พระสมุทรเจดีย์นั่นเอง เป็นงานประจำจังหวัดที่จัดติดต่อกันมายาวนานหลายปีทุกปี เราใช้เวลาไหว้พระเดินเล่นอยู่ก็ประมาณ 2 ชั่วโมง พระอาทิตย์ก็ตกดินพอดี ก็จะเห็นแสงของหอชมเมือง เขาก็จะเปิดแสงไฟสวยมากเลยทุกคน ใครเคยไปแล้วบ้างช่วยคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ ส่วนตัวเราเรายังไม่เคยขึ้นไปเลย ไว้มีโอกาสเราจะขึ้นไป ก่อนจะกลับเราก็แวะซื้อของฝากเป็นพวกอาหารทะเลแห้ง ก่อนจะจากกันไปเราฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ วันนี้เราไปแล้ว บ๊ายบาย ก่อนจะกลับเราก็แวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือ ก่อนจากกันไปเราก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe ให้เราด้วยนะ ไว้มีคลิปดีๆเราจะมาถ่ายให้ชมใหม่วันนี้ไปแล้ว บาย